สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้วันที่ 30 มีนาคม 2568 ครับ มื้อนี้ ถ่ายทำวันอาทิตย์ครับ ช่วงเที่ยง ร้านทองพูนการเกษตรเฮาได้เฮ็ดรถไถดัดแปลงเสร็จเรียบร้อย สองคันครับ เดือนนี้จะมีส่งของลูกค้าทาง อำเภออุบลรัตน์ครับ บ้านดง จังหวัดขอนแก่นครับ จะส่งตอนบ่ายครับถ่ายวิดีโอเสร็จกะไปนำไปส่งลูกค้าครับ แล้วอีกคันหนึ่งจะเป็นของลูกค้าทาง อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ จะได้ส่งลูกค้าวันที่ 1ครับ ลูกค้านัดส่งวันที่ 1 เมษายนครับ ครับส่วนคันแรกครับ มีมื้อนี้มีพรีเซนเตอร์น้อยสองคนครับ ยกโป้ยกโป้ เคี้ยว <laughs> คันแรกครับ อันนี้จะเป็นของ ลูกค้าทาง อุบลรัตน์ครับจังหวัดขอนแก่นจะเป็นเครื่อง RT 100ครับ โครงสยามครับ จะมีด้านหน้าผาน3ครับ จะเป็นชุดนี้จะเป็นชุดสตาร์ทกุญแจครับ ระบบ สตาร์ทกุญแจมีไฟหน้าไฟส่องสว่างครับมีไฟเลี้ยว ครับ มีไฟหน้าไฟเลี้ยว มีระบบไฟครบชุดครับผานจะเป็นผาน3ใบครับ3ลูก กัดท้ายหนึ่งครับผานเฮาเฮ็ดแบบใหม่ครับ ผานเฮ็ดใหม่ คัดท้ายเฮ็ดใหม่ครับ แล้วก็จะเป็นชุดแขนยกอุปกรณ์ก็จะเป็นแบบใหม่ครับจะเป็นปรับได้ซ้ายขวา ขึ้นลงได้มีเกี่ยวดึงมีโซ่ดึงกลางครับเกี่ยวดึงกลางครับ สยามเกียร์นอนครับ ยางหน้าจะเป็น ยาง600ขอบ14ครับยางใหม่ครับ ยางแท้ยางหลังจะเป็น800ขอบ16ครับ กระทะจะเป็นกระทะ สำเร็จทั้ง4ล้อครับ เบอร์โทรร้านเฮาครับ 0937934671 ครับ 0937934671 ครับ ร้านทองพูนการเกษตรครับ รถไถดัดแปลงจากรถเหล็กครับ ตั้งอยู่ที่บ้านม่วงหวานครับ ตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ โทรติดต่อสอบถามรายละเอียดกันได้ครับว่าราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ มันมีหลายรุ่นหลายราคาครับเอาเรียกช่วงขั้นที่2ครับ จะเป็นของลูกค้าทางอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ จะเป็นเครื่องไม้ครับ ZT 155พัดครับ จะเป็นโครงสร้างเหล็กครับ โครงเกียร์สร้างเหล็กครับ จุดนี้อุปกรณ์ก็จะมีด้านหน้าผาน3ครับ ระบบไฟครบชุดครับ อย่างหน้าจะเป็นขอบ14อย่างหลังจะเป็นขอบ16ครับ หลังคาผ้าใบครับ แล้วก็จะเป็นผานลูกผาน3เหมือนกันครับ3ใบ ครับ คันนี้จะส่งวันที่1ครับ วันที่1เมษายนครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถาม ทางร้านได้ครับเบอร์โทรครับ093ครับ793 4671ครับ093 793 4671ครับ แล้วก็ที่เหลือทั้งในจะเป็น4คันครับ แล้วประมาณ ปลายเดือนพฤษภาน่าจะได้ส่งครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วครับ รอบหน้าคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะฮอดบ้านลูกค้าเดี๋ยวผมจะ ลงให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งอีกรอบนึงครับ สำหรับมื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ
ครับผม